เปิด5 โมงค่ะ 17 นาฬิกาค่ะ แล้วก็ปิดประมาณ3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค เบอร์โทรติดต่อทางร้านมีไหมครับ
089 ค่ะ 7474200 นะคะ แล้วก็กดไลค์เพจได้ร้านป้าจอยส้มตำค่ะ ถ้าหยุดวันไหนที่ไม่ตรงกับวันจันทร์ก็จะลงหน้าเพจนะคะ
โอเคครับ ไปติดตามในเพจกันได้นะฝากเพจ
ขอยำกุ้งเผ็ดน้อย
เผ็ดๆพริกครึ่งครกเลยนะ
ก็ต้องให้นัวให้แซ่บเลย
ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งเลยใช่ไหมครับ
อะไรดีคะไหลบัวมีแซลมอนมีค่ะตำไทยตำข้าวโพดตำป่าจ้า
จอยกำลังยุ่งเลยนะป้าจอยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องตุ๊กตาสวัสดีครับนี่นะ
สวัสดีค่ะ ขอปูปลาร้าเผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน
กำลังยุ่งเลยนะ ตำอะไรครับป้าจอย ปูปลาร้ากลางเปรี้ยวหวานนะ เร็วๆนี้นะหนุ่มเมืองชล Channel นะ จะลงภาคใต้นะใครอยากดูร้านยำร้านไหนนะร้านดังๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ เร็วๆนี้นะไม่น่าจะเกิน1 อาทิตย์นะ บุกประจวบนะหนุ่มเมืองชล Channel
ได้
เดี๋ยววันนี้พามาดูป้าจอยนะ
ขนมจีนหมี่ปูเพิ่มไหมคะ ก็เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อยำกั้งเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานไม่ปลาร้า
นะแล้วก็จะส่งให้น้องตุ๊กตามัดนะ น้องตุ๊กตานี่มีแผนกเป็นแผนกมัดกับแผนกเก็บตังค์สองอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ต่อไปเป็นอะไรครับป้าจอย
ยำกั้งค่ะ
ยำกั้ง
ยำกั้งนะนี่นะ ยำในครกตำในครกจบเลยนะครับที่เดียวนะครับ
ส้มตำไหมคะยำปูกุ้งก้างจ้า ตำไหลบัวตำป่ายำไก่ยอไข่แดงยำทะเลเดือดมีนะคะ
น้ำมะนาวก็น้ำตำนี่กระเด็นขึ้นมาเลยนะ หนุ่มเมืองชล Channel จะ 3,000 sub แล้วนะขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชมและติดตามนะครับ นะกั้งตัวใหญ่ๆแล้วนะนี่นะ
กั้งวันนี้ไม่มีกั้งแก้ว
กั้งอันนี้เป็นกั้งเนื้อใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นกั้งเนื้อกั้งเขียว
กั้งเนื้อ อันนี้ยังตัวไม่ใหญ่มากนะคะ
ยังตัวไม่ใหญ่นะ
ไม่มีของด้วยนะ
ปูก็ขาดนะป้าเนาะ
จ้า โอ้โหขา
ปกติเราจะใช้ไซส์ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึงอันนี้ยังเล็กไปหน่อย
สั่ง ไม่มีของ ร้านยายนางก็
ตอนนี้ ลมหนาวเข้าของทะเลก็เริ่มหายากนะครับ
จ้า
เอาปลาร้านะ
เดี๋ยวมาดูตำซั่วนะ ตำซั่วเท่าไหร่ครับป้าจอย
60ค่ะ
60 บาทนะตำซั่วนะ
เอาใส่ถุงเลยชามโฟมค่ะ
ใส่ถุงก็ได้ครับ นะของก็จะแช่ตรงนั้นนะครับ ของสดจะแช่ความเย็นตลอดนะ
60ลูก ส่วน
น้องตุ๊กตามัดเหมือนเดิมนะ60 บาทนะ
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวมาดูตำไทยแบบไม่เผ็ดเลยนะป้าจอยก็จะเช็ดครกล้างครก อันนี้แบบไม่เผ็ดเลยนะป้านะ
จ้าต้องเช็ด
ต้องเช็ดครกล้างครกให้สะอาดนะลูกค้าไม่
ไอ้ล้างไม่ไหว ยกขึ้นยกลงข้อแล้วก็ไม่โอเค
ทานเผ็ดนะจะเช็ดให้แบบนี้เลยนะสะอาดสะอาดเลยนะ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าจากกรุงเทพ แยกน้ำแล้วก็กลับกรุงเทพ
สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมีตราเพชรสีเหลืองนะครับชื่อว่าเฉาก๊วยชากังราวไทยรัฐเที่ยวไปกินไป นะครับไม่ลองไม่รู้ตัวหรอกนะครับ
ตำไหมคะยำปูกุ้งก้างจ้า
ข้าวโพด3 เม็ดครับ
ตำข้าวโพดแล้วก็ยำปู
อันนี้แยกน้ำเหรอครับ
จ้า
มีแยกน้ำได้ด้วยนะ
ข้าวโพดปูแล้วก็ยำปูสามเม็ดเปรี้ยวหวาน รับอะไรดี ปลาร้าไหมคะ ยำกุ้งเผ็ดน้อยเปรี้ยวนำ หวานน้อยนะ ชื่ออะไรคะพี่ คนละคู่นะคนละครึ่งได้นะคะ ส้มตำไหมคะแซลมอนมีไหลบัวมีจ้ายำไก่ยอไข่แดงมีนะคะ
ต่อด้วยอะไรครับป้าจอย
จะมีตำไทยข้าวโพดปูแล้วก็ยำปูค่ะ
ตำไทย
แยกน้ำทั้งสามอย่างเลย
แยกน้ำยำนะเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับ
ถ้าเป็นแยกเนี้ย จะเป็นคนจากทางกรุงเทพออกมาซื้อเยอะ
อ๋อ
ส้มตำไหมคะตำไหลบัวตำป่ายำไก่ยอไข่แดงมีนะคะ
ที่สั่งมาเป็นชุด
ข้าวโพดปูตำไทยแล้วก็ยำปู
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสด
เป็นศิษย์
เหรอ
เขาเป็นนักศึกษาเขาจะเอาไปไว้ที่หอวิชา
อ๋อ
กุ้งสุกบอกได้จ้า ปลาร้าไหมคะ เผ็ดมากกลางน้อย เปรี้ยวหวานหรืออีสาน เปรี้ยวหวานจะสามรสอีสานจะคนนำไม่หวานค่ะ เปรี้ยวหวาน ชื่ออะไรคะ อะไรเพิ่มบอกได้นะคะ ที่มาด้วยกันเนาะรับอะไรดีคะ เดี๋ยวเดินมาเอานะคะ ได้จ้ะ ไม่ให้ ปลาร้าไหม เผ็ดมากกลางน้อย เอาเผ็ดเลยเนาะเปรี้ยวหวานหรืออีสานจ๊ะ ชื่ออะไรคะ อะไรเพิ่มบอกได้นะคะ อีก2 คิวจ้ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเวลาใหม่ยังน้องตุ๊กตาเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด5 โมงค่ะ 17 นาฬิกาค่ะแล้วก็ปิดประมาณ3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค เบอร์โทรติดต่อทางร้านมีไหมครับ
089 ค่ะ 7474200 นะคะแล้วก็กดไลค์เพจได้ร้านป้าจอยส้มตำค่ะถ้าหยุดวันไหนที่ไม่ตรงกับวันจันทร์ก็จะลงหน้าเพจนะคะ
โอเคครับ ไปติดตามในเพจกันได้นะฝากเพจไว้ด้วยนะ
ต่อยำกุ้งเผ็ดน้อย เปรี้ยวนำหวานน้อย
ขายวันไหนหยุดวันไหนไปดูในเพจได้นะครับ
น่าเบื่อเฉาก๊วยแล้ว มาฟังเฉาก๊วยมั่งสิ
<laughs>
ทุกคนมาฟังจากเวย
น่าเบื่อมาก
มีงานนะครับ
แม่ไม่ต้องบน ไม่ได้จ้า ยำกุ้งของพี่เอนะคะ 100ค่ะ แม่ต่อปูปลาร้าเผ็ดอีสาน
เรามาต่อปูปลาร้าเลยนะ
เผ็ดหวานอันนี้พวกนี้เผ็ดอีสาน
เผ็ดนะครับเดี๋ยวดูเผ็ดแค่ไหน โอ้เผ็ดเผ็ดพริกครึ่งครกเลยนะ
เผ็ดก็ต้องให้นัวให้แซ่บเลย
ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
รับอะไรดีคะไหลบัวมีแซลมอนมีค่ะตำไทยตำข้าวโพดตำป่าจ้า ก็เรียบร้อยค่ะ
นี่นะเผ็ดๆนะสี
ต่อปลาร้ากุ้งสุกเผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน
ต่อปลาร้า
ปลาร้ากุ้งสุก
กุ้งสุกเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานนะ ราคาเท่าไหร่ครับป้าจอย60 บาทนะ ชอบกินรสชาติไหนสั่งได้นะเปรี้ยวหวานเค็มมันนะ มันทำได้ไหมครับ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ <laughs> เปรี้ยวหวานเค็มนะครับบอกได้นะ
กุ้งสุกอยู่ใส่ รับอะไรดีคะ ส้มตำไหมคะยำปูกุ้งก้างจ้าคนละครึ่งได้นะคะ สั่งด้านนี้เลยค่ะ
นะแซ่บต้องมาลองนะร้านป้าจอยนะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะพิกัด เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะ
เมนูและสั่งด้านนี้นะคะแซลมอนมีไหลบัวมีจ้า ของพี่แอนได้แล้วนะคะพี่เบียร์ได้แล้วจ้ะพี่ปางได้แล้วค่ะ เผ็ดกลางเปรี้ยวหวานเนาะ
ต่อด้วยอะไรครับป้าจอย
ปลาร้าทะเล
ปลาร้าทะเลนะ
ชื่อเล่นชื่อเล่นเอ็มนะสักครู่นะคะ
น้ำปลาร้าสูตรทางร้านเลยนะ
ยังไม่สั่งสั่งด้านนี้นะคะสั่งไปแล้วบอกชื่อนะ นั่งรอก่อนได้นะคะพี่ด้านนี้นะ รับอะไรดีจ๊ะ เผ็ดมากกลางน้อย เปรี้ยวหวานอีสานคะ ชื่ออะไรจ๊ ค่ะแล้วก็ปลาร้าปูดำเหมือนกันเอาเผ็ดมาก เปรี้ยวหวานอีสานคะ อีสานจะเค็มนำไม่หวาน ใช่ใช่ ขนมจีนมีกุ้งกระเทียมเพิ่มไหมคะ ค่ะ สักครู่นะ ต่อไทยกุ้งสุกเผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน ได้ค่ะ เดินเล่นก่อนเลย
นี่ตำไทยนะ
อันนี้ปลาร้ากุ้งสุก ปูกุ้งไม่ทานดิบก็สุกได้ อันนี้60 บาท ค่ะ ไม่เอา เอาเป็นปลาร้ากุ้งสุกเนาะ เผ็ดอีสานรสชาติเดิม ทำไม่ให้นะคะ
ลูกค้าสั่งแล้วก็จะไปเดินเที่ยวดูของกินก่อนนะ แล้วก็จะกลับมานะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานี่ตำไม่ได้หยุดเลยนะป้าจอยนะ ป้าจอยกินข้าวเย็นหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะ จะไม่เป็นลมเหรอครับ
ไม่ค่ะ
<laughs>
เอาเรียบร้อยค่ะนิตยา 2M คนละครึ่งเนาะ
บรรยากาศหน้าร้าน
แม่ต่อ ต่อปูปลาร้าเผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน
ปูปลาร้าเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานนะ เมนูนี้เท่าไหร่ครับป้าจอย
60ค่ะ
60นะ
170เข้าเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราดูอีกสักหนึ่งเมนูนะ ปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
มีให้ค่ะสักครู่นะ ของพี่ชื่ออะไรคะ
นี่นะคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะ จะ 3,000 sub แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ นะป้าจอยปล่อยป้าจอยตำไปนะครับป้าจอยขอบคุณครับ น้องตุ๊กตาขอบคุณครับบ๊ายบาย